โอเคค่ะ กดเข้าไปใน Roblox นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จะมาสอนเอาของฟรีเป็นทรงผมนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปใน map ที่พี่เคยสอนที่เป็นเอาร่มนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ map นี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ถ้าน้องๆไม่มีก็พิมพ์ชื่อตามเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ รอนะคะ แล้วเราก็จะเข้าเกมมานะคะ เดี๋ยวพี่ขอแบบเบาเสียงนะคะ เพราะว่ามันจะดังเกินไปค่ะเสียง แล้วเราก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยค่ะ วิ่งใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นเป็นหมวกนะคะ มันยังไม่โหลดนะคะ รอให้มันโหลดก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นร่มเหมือนเดิมที่เราพี่เคยสอนมานะคะ นี่จะเป็นหมวกนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนทำกันค่ะ อันแรกนะคะ คือต้องตีโต้กับบอทนะคะ สิบครั้ง แล้วก็อันที่สองก็แค่ระบายสีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปสอนระบายสีก่อนนะคะ ก่อนแรกนะคะ เราก็แค่เดิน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 มานะคะ เดินมานะคะ เดี๋ยวพี่ขอหยุดแป๊บนึงนะคะ มีงานค่ะ แล้วก็เดินต่อเลยค่ะ เดินเดินเดินค่ะ แล้วเราก็จะแบบเดินมาตรงนี้นะคะ เดินเข้าไปเลย ฟึบ เดินเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดนี้เลยนะคะ แล้วเดินเข้าไปใช่ไหมคะ รอก่อนนะคะ รอให้เวลามันนับก่อนค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปค่ะ แล้วก็เราจะเจอที่เครื่องตัดหญ้านะคะ เราก็มาตัดหญ้าเลยค่ะ ตัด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 เลยค่ะ ตัดเสร็จใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ตัดหญ้าเสร็จนะคะ อันนี้ไม่ตัดต่อเลยนะคะ เดินเข้าไปค่ะ โอเคค่ะ ตัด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 ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอตัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาระบายสีให้ดูค่ะ ตัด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 นะคะ ตัดหญ้าให้มันสบายใจนะคะ ตัดตัดตัดนะคะ ตัดตัดตัด โอเคนะคะ ทุกคน ถ้าใครตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่จะพามาทำต่อไปนะ อันนี้ก็จะหยุดพูดสักแป๊บนึงนะ เพราะว่า ตัดหญ้ามันนานจริง ใช่ ตัดหญ้ามันนาน โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วนะคะ โอเค แล้วเราก็จะตัดหญ้าใกล้เสร็จแล้วนะ ตัดตัดตัดไปเรื่อยๆเลย ตัดให้มันจะเสร็จเลย ตัดไป ลุย ปีตาโป ตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปหยิบอุปกรณ์ที่สองคืออุปกรณ์ทาสีนะคะ แล้วก็เอามาลากลากลากทาทาทาไปเลยค่ะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทาสีนะ ทาไปเลย ทาไปเลย ทาเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนนะ ทาสีในด้านบนจะเป็นเวลาที่เราจับนะคะ ทั้งตัดหญ้าทั้งทาสีนะคะ รวมกันนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะขอทาแบบ เงียบๆนะ จะไม่ทำอะไรเลย จะทาสีอย่างเดียว แล้วก็จะเสร็จหนึ่งภารกิจถ้าทาสีเสร็จ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งภารกิจแล้วจะมี achievement มาให้นะคะ เราก็สร้างสนามกีฬาเทนนิสเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กดกากบาทไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะเดินกลับไปที่เดิมเลย เดินไปกัน ลุย เดี๋ยวพี่ก็จะพามาสอนตีโต้กับบอทนะคะ นี่นะคือการตีโต้กับบอท เราก็ต้องเอาอันแรกเลยอะค่ะ อันแรกนะคะ แล้วเราก็แบบตีไปเลยนะคะ จะ เอ เอฟ เค ก็ได้ไม่ เอ เอฟ เค ก็ได้นะคะ คือเราตั้งฟาร์มไว้เลยนะคะ ตั้งฟาร์มไว้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ คือรอเวลาจับก่อนนะคะ อีกสามวินะ รอสามวิก่อนนะ แล้วเราก็แค่ตีโต้บอท จะให้บอลมันเลยก็ได้นะคะ ถ้าบอลเลยก็คือคือเสร็จหนึ่งรอบแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องรอให้มันเนี่ยครบทั้งเซตก่อนนะคะ คือครบทั้งหมดก่อนค่ะ นี่ตีโต้ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตีโต้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งจะ เอาวันนี้รับนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้จะไม่รับนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะหนึ่งรอบ อันนี้ก็จะเป็นเสร็จหนึ่งรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเดินไปดูนะคะ ว่าตรงไหนนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูค่ะ ตรงนี้นะ เห็นไหม เราจะเสร็จหนึ่งรอบแล้ว อีกอันก็อยู่ในเกม ยี่สิบ นาทีนะคะ อยู่ในเกมไปเลย โอเคค่ะ แล้วเราก็จะแบบดูใหม่ๆนะ อันนี้ก็แบบ เออ อีกเก้าครั้ง ตีโต้กับบอทไปเรื่อยๆก็ได้นะ ก็ตีอันแรกเหมือนเดิมเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย